ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะ
สวัสดีครับท่านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามที่เคารพรักทุกท่านครับ วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่ต้องทำงานหนัก เนื่องจากพวกเรามีหน้าที่ในการสอนให้เด็กเป็นคนเก่งคนดี มีทักษะทางวิชาการและวิชาชีพ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พวกเราทุกคนต้องทำงานในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งในขณะนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ จนไม่อาจที่จะจัดงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ กระผมจึงขออาศัยแนวทางนี้ในการขอบพระคุณพี่น้องครูทุกคนที่ร่วมทำงานที่ร่วมเสียสละในการสร้างและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม และขอมอบคำขวัญวันครูของพระท่านนายกรัฐมนตรี ครูวิถีใหม่ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ และขออวยพรให้พี่เพื่อนน้องครูทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความโชคดีมีความก้าวหน้าในชีวิตการงานและหน้าที่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไปขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามนะครับ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบห้า นี้ ปีนี้เป็นปีที่มีการจัดไม่มีการจัดรวมพลนะครับ ครับ ผมก็ขอ <coughs> ส่งความรักความปรารถนาดีไปยังพี่น้องเพื่อนครูทุกคนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเพื่อนครูนะครับ ปฏิบัติหน้าที่สอนลูกๆนักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งนะครับ ที่ผ่านมานะครับ และขออำนวยพรให้ทุกท่านคุณครูทุกคนทุกท่านนะครับ ให้ทำหน้าที่อย่างมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนครูทุกท่าน เนื่องในวันครูกระผมขอส่งความสุข ความปรารถนาดีมายังพี่น้องเพื่อนครูทุกท่าน และขอขอบคุณ คุณครูที่ตั้งใจสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดี มีคุณธรรมมีความรู้ อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เรามีบุญมีวาสนาจึงได้เกิดมาเป็นครู เนื่องในวันครูนี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านมีความสุข ความเจริญตลอดไป
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสวันครูเวียนมาอีกครั้งในวันนี้ กระผมนายสกลชัยธงรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ขอเชิดชู ครูผู้ประสาทวิชา ผู้สร้างคนให้เป็นคน ขออำนวยอวยพรให้ครูทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ เป็นที่พึ่งแก่ตน แก่ครอบครัว และศิษย์ทุกคนสืบไป ในโอกาสนี้ขออ้างอิงเอาคำขวัญของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่มอบให้กับวันครูครั้งที่ หกสิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ครูวิถีใหม่ ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ ขอบคุณครับ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร